Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.
สวัสดีครับทุกคน อยู่บนทางลัดนะครับ ทางลัดที่จะไปอบต.บ่อทองนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จุดนี้นะครับคือถ้าง่ายๆปากทางคือปากทางคือโรงแรมเปรมสุขนะครับ หรือว่าตรงข้ามกับโลตัสกบินทร์บุรีครับ
I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every
อากาศร้อนมากครับทุกคน
Take me away.
เดือนพฤษภาคมนะครับ วันหยุดเยอะครับ
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
มีภาษาจีนด้วยนะครับ มาก่อนการมากเลยครับ ปลายทางของถนนนี้นะครับ ที่เป็นทางลัดไปสู่อบต.นอกจากจะเป็นอบต.บ่อทองแล้วนะครับ ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นโรงงาน เอส ซี จี นะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลหน้าหนาวหรือวาเลนไทน์นะครับ ก็จะมีปกตินะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการจัดสวนนะครับ ดอกทานตะวันให้ได้เช็คอินกันนะครับ ไม่ทราบว่าหลังๆนี้หลังช่วงวิกฤตเป็นต้นมาได้ปลูกกันหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แต่ก่อนนี่คือ มีคนมาทำข่าวก็แล้วกันนะครับ สวยงามเลย บริเวณหน้าอบต.บ่อทองนะครับ กบินทร์บุรี แล้วก็บริเวณบริเวณหน้า เรียกว่าเป็นโรงงาน เอส ซี จี เนาะในบริเวณนี้ ถ้าคนท้องที่เขาจะรู้กันครับ ร้อนมากครับกล้องจะไม่ไหวเอา จะถึงปลายทางไหมครับเนี่ย พามาดูทางลัดนะครับ กรณีออกจากสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรี แล้วสมมติว่าข้างหน้านะครับ หมายความว่าถนนสามสามสุวรรณศรนะครับมีเหตุอุบัติเหตุทำให้ไปไม่ได้นะครับเราสามารถใช้ทางลัดตรงนี้ได้นะครับ กรณีที่จะไป ทางอบต.บ่อทองนะครับหรือว่าจะทะลุไปที่ สามห้าเก้านะครับไปเขาหินซ้อนทางขวาหรือไปสระแก้วทางซ้ายก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกนะครับผม วัดราชรังสีนะครับ ชื่อหมู่บ้านถนนทองนะครับ แน่นอนว่าตำบลบ่อทองครับ ชื่ออบต.บ่อทองนี่มีที่มานะครับกว่าร้อยปีที่แล้วบริเวณนี้จะเป็น เหมืองทองคำนะครับ ที่ได้รับสัมปทาน ระดับชาติเลย ถนนก็ดีใช้ได้นะครับถ้าเทียบสิบปีที่แล้วก็เรียกว่าเรียกได้ว่าดีเลย ถนนดีใช้ได้นะครับถ้าเทียบกับสิบปีที่แล้วนี่เรียกได้ว่าดีเลยแหละครับ เพราะเคยมาสิบปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้ เป็นบ้านส่วนตัวนะครับไม่ใช่บ้านสร้างขาย ดูเหมือนหมู่บ้านสร้างขาย บ้านหนองจระเข้ครับ บางที่ก็เรียกหนองแค่นะครับ เพราะว่าภาษาอีสานเรียกจระเข้ว่าแค่ แถวนครนายกจะมีหนองแค่นะครับ แต่ที่นี่ปราจีนบุรีเรียกหนองจระเข้ครับ ว้าว เด็กเซเว่นกับรถวิบาก มีร้านก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านหลายร้านนะครับ น่าแวะ อีกสองกิโลเมตรครับ จุดหมายปลายทางอยู่ที่บริเวณ อบต.บ่อทองนะครับ หรือว่าโรงงาน เอส ซี จี ครับ จะยังไม่ได้พาเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์การทำทองในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ น่าสนใจทีเดียว สำหรับโรงเรียนก็พานักเรียนมา เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ การทำทองของอบต.บ่อทองได้นะครับ เป็นประโยชน์ทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยด้วย กว่าร้อยปีที่แล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านบ่อทอง เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ตำบลบ่อทอง ปีนี้มะม่วงดกมากครับมีทั่วทุกภาคของประเทศเลย เต็มไปหมด เนี่ยครับ มองต้นไหนก็เต็มไปหมด แทบไม่ต้องซื้อครับ มีเพื่อนก็เอามาเพื่อนก็เอามาฝากนะครับมีแฟนแฟนก็เอามาฝาก เต็มไปหมดครับปีนี้ มะม่วงมีทุกพันธุ์เลย ถึงแล้วครับที่รถวิ่งซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ โอ้มีป้ายทั้งภาษาจีนภาษาพม่าภาษากัมพูชา อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กของอบต.บ่อทองครับ อบต.บ่อทองอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซ้ายไปตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินทร์บุรีเช่นเดียวกัน อาขวานะครับส่วนทางซ้ายก็กลับไปถนน ทางหลวงสามสามนะครับสุวรรณศร ช่วงกบินทร์สระแก้วครับ